เอานะ โอ้ยเอาจนได้ครับ หมอเทศตัวผู้บัลเลอร์เลย ตัวเนี้ยใช้ดี นี่ครับ หมอเทศข้างทาง เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอเทศปลาหมอข้างทางครับ นี่เส้นนี้ เส้นหนองชิมครับอำเภอแหลมสิงห์จันทบุรีเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับเหยื่อที่ใช้ก็กุ้งสดเหมือนเดิมครับกุ้งทะเลหั่นชิ้น ไป ตัวไม่ใหญ่ มาแล้วครับ ตัวแรกหมอเทศตัวเล็กปล่อยครับ มาอีกหนึ่งตัวครับ หมอเทศ มาอีกหนึ่งตัว คัดไซส์เอาเลยครับเล็กๆก็ปล่อยไป คาบคาบ คาบเลยหมอเทศ อีกหนึ่งตัวครับ มาอีกแล้วตัวเล็ก อุ้ยปลาหมอครับ สวยเลย ตัวเมียไซส์ดีๆหลายตัวนู่นน่ะ มาโผล่มาแล้วน่ะตัวเมียน่ะ ที่ลอยนะไซส์ดีนะแม่นะ ตัวผู้มันก็จะเอานะ เนี่ยมันฟ้าไม่ทันตัวผู้ อุ้ย หนึ่งตัวครับปลาหมอเทศ ทำท่าจะเอาก็ไม่เอาอะไรดำ ตัวนี้ไซส์ดี นี่ครับ หมอเทศข้างทาง แม่ตัวใหญ่ขึ้น เราดูตัวใหญ่ดิ มาแล้วมาแล้ว ทำท่าจะเอา ตัวเล็กกินก่อน <laughs> ปลาหมอ ปล่อยครับปลาหมอตัวมันเล็ก นึกว่าเอา มันทำท่าเหมือนจะเอานะ อุ้ยเอาจนได้ครับ หมอเทศตัวผู้บัลเลอร์เลย สวยๆครับ ปลาหมอ หมอไทยครับ มันก็วนเหมือนตัวนู้นนะ
Thì nó làมันบนมันเลย วนอยู่
ปลาหมอเล็ก ปลาหมอกินหมอเทศ ตัวเล็ก กินขึ้นมาละฮาเลย ปลาหมออย่างเงี้ยครับ หมอเทศ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับ พอได้กินครับตกปลาหมอเทศ ได้ปลาหมอเทศด้วย อันไหนตัวเล็กผมก็ปล่อยไปนะ มันเล็กเกิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ